ครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาดู รถขุดค่ายโคมัสึ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่นแปดตัวท็อปกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ก็ลูก roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัวครับ เป็นงานขุดลอกสระเก่านะครับผม นี่ ขยายสระด้านข้างแล้วก็ ขุดลึกลงไปอีกนะครับ ช่วงล่างก็ใช้เป็น carrier เจ็ดลูกนะครับเจ็ดตัวโอ้ไม่ใช่ลูก roller นะครับเจ็ดตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ ใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ คันนี้ก็เป็น arm ยาวพิเศษครับ อ่ะไปแล้วครับตาน้อยนะครับ โอ้ โอ้ ควันขโมงเลยครับตาน้อย <laughs> อ่ะ ปรับแต่งทางอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังมีดินยุบอยู่นะครับ นี่ อัดลงไปนะครับ ทางยังไม่อยู่ตัวครับเพราะว่าทำทางใหม่ครับผม ทำทางลงมาเอาดินใหม่นะครับในชั้นล่างนะครับ ยังใส่ไม่เยอะครับเพราะว่าลองทางไปด้วยนะครับ พอทำทางแล้วก็เดินย่ำครับผม ฮะเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวปลาวางครับ แหมวิ่งกันสองคันครับผม ส่วนโคลนนี่พี่จ้อยน่าจะตากไว้นะครับ เพราะว่าเปิดเอาหน้าโคลนแล้วก็ วางไว้เหมือนเดิมครับเอาชั้นล่างครับผม อ่าส่งสัญญาณแต่เรียบร้อยครับ โอ้มีโยกเยกครับผม อ่ะน่าจะไปได้แล้วแหละนะครับ อ่ะเที่ยวต่อไปครับ ตาน้อยครับผม อ่ะเปลี่ยนมุมครับมาดูแบบมุมกว้างๆครับผม กล้าลงไปวะ กล้าลงไปวะพูดน่ะ อืม ขึ้นเองเนี่ยขันลงไป <laughs> บ่ให้เอาแม่โคขึ้นเด้ บ่ให้ขี้มือแม่โคขึ้นเด้ <laughs> อ่ะไปแล้วครับผม
ลูกใส่อีกว่า
แฮมไปเลย <laughs> เอาไปแล้วครับ
ต้มกี่ต้มเส้นคุณเขียว
<laughs>
ต้มเส้นเขียวไหม
อ๋อ เอาโคลนมาทำเป็น คันสะครับ โอ้ปลาหว่างถอยอันตรายครับ <laughs> เมื่อกี้เกือบตกสระครับผม <laughs> พอตเตอร์หัวเราะใหญ่เลยครับ <laughs>
คนเดียวนะ แล้ว
ด้านล่างนี่จะเป็นดินตับม้าครับฮะ
ให้ได้เป็นช่องอ่ะ
อันเดียวนี่ละ
ไอ้
อันเดียวนี่ละ
พีเตอร์ได้ สองช่องนึง
<laughs>
ไอ้รถที่แจ๊ตอนไปไอ้หน้าไอ้ลุงจ่อย รับ ไอ้ ทีมงาน เสียออด
ไปท้ายตอนใด
ท้ายตอน โดนโดน โดนเนาะท่านเดี๋ยวลงอยู่ ลงลงเป็นว่าใจลุงลงไหน ว่าแต่ว่าว่าบ่ให้ลง โอ้คิดเตอร์ไทยนะไทยนี่นะ ดีครับเสียจัดดีครับรถเอาสลี ไปไป แล้วไปเรื่อยๆก่อนมันจะจบ
โอ้
อันนี้ใจให้เจ้าหน้าที่
สิบกว่านาทีแหละ ไปเอาปากแกเลี่ยนให้เนี่ยอยู่หน้ารถเสลออยู่ใต้เบาะอยู่ในอยู่ในหัวรถน่ะ ไปแกเลื่อนนะอันนี้ไงน่ะ อยู่ในรถเสลอไหม อ่ะเริ่มใส่เยอะแล้วครับผม เออ ทางนี้เริ่มจะอยู่ตัวแล้วนิดนึงนะครับ ก็อัดบทไปเรื่อยๆครับ แม่ยังดีนะเพราะที่ว่าเจ้าร้อยสามสิบนี่เป็นอาร์มยาวพิเศษครับ ก็เลยเอื้อมได้ไกลนะครับ นี่ครับรถดั้มก็จอดห่างๆครับผม ยังเอื้อมถึงนะครับ ความยาวนี่เกือบเท่ากันนะครับกับรถขนาดสองร้อยนะครับ อ่ะส่งสัญญาณแต่เรียบร้อยครับผม ไปครับป้าวางรอบเร็วครับ <laughs> โอ้ หมดไหมโอ้ไม่หมดครับไม่หมดนะครับ โอ้ยังไปได้ครับผมฟ้าวาง <laughs> พี่จ้อยนี่ต้องคอย ซ่อมทางไปเรื่อยๆครับทุกเที่ยวนะครับ คอยเอาลูกลังไปอัดเรื่อยๆครับ อ่ะมาดูเที่ยวของตาน้อยกันต่อครับผม แหม ทางเริ่มอยู่ตัวงานก็เริ่มจะออกครับผม พี่จ้อยนี่จะขับไปแบบเรื่อยๆนะครับไม่เร่งรีบ ไม่ ทรมานรถนะครับ <laughs> ขุดสระนี่จะไปแบบเรื่อยๆครับ อ่ะตาน้อยก็เต็มเรียบร้อยครับ รอปลาวางครับผม แหม นี่ขนาดแค่วิ่งสองคันนะครับต้อง รอนิดนึงนะครับ โอ้ปลาวางก็เหยียบมาแล้วครับ <laughs> เพื่อจะให้ตาน้อยไม่ได้เสียจังหวะในการขึ้นบ่อครับ ดินเหนียวเปียกๆนี่ครับกับดินตับม้าเปียกๆนี่หนักมากนะครับ หนักจริงๆนะครับเพราะว่าเป็น สระเก่านะครับ ด้านล่างนี่ยังมีน้ำยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะครับ อ่ะมาดูปลาวางกันอีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับ โอ้ ไว้รถไถ ระวังมันกัดเด่น <laughs> อ่ะเต็มแล้วเรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคครับส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดลูกกระดิ่ง YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้ <laughs> อย่าไปว่าได้เห็นน กัน